และประเด็นที่สำคัญเลยนะครับว่าที่ผบตรโชว์จับยาเสพติดสามร้อยล้านบาทถือว่าเป็นล็อตที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการจัดฉากโชว์ผลงานในห่วงที่มีการแต่งตั้งผบตรคนใหม่อยู่ครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงผล การทลายเครือข่ายยาเสพติดล็อตใหญ่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมรวมมูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาทโดยบอกว่าการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากการขยายผลเครือข่ายยาเสพติดของกลุ่มนายอภิชาติกับพวกรวมสามคนมีพฤติกรรมลักลอบขายยาเสพติดเจ้าหน้าที่จึงเฝ้าสืบสวนติดตามแกะรอยมานานกว่าสองปีจนพบที่ซุกซ่อนยาเสพติดในจังหวัดนครปฐมพร้อมกับตรวจยึดยาบ้าได้กว่าสิบห้าล้านเม็ดไอซ์สี่ร้อยยี่สิบกิโลกรัมเฮโรอีนสี่ร้อยสี่สิบสามแท่งและของกลางอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก ทางนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวเพิ่มเติมว่าการจับกุมครั้งนี้ถือว่าเป็นล็อตใหญ่ที่สุดและยืนยันว่าไม่ใช่การจัดฉากหลังมีข่าวว่าได้รับตำแหน่งเป็นผบตรแต่เป็นการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลที่เร่งปราบปรามยาเสพติด จากนี้จะขยายผลเดินหน้าปราบปรามทลายขบวนการเหล่านี้ให้สิ้นซากด้วยครับ